ยังวะ โอเคฮะ ถ้าทางเราต้องใช้ sniper rifle ทุย sniper rifle เออ เฮ้ย เปิดไฟโชว์เฉย อ่า มีโดดโชว์ด้วยไงล่ะ เอาเวนเวนเวน มันก้มไม่ได้วะ เออ นั่นแหละ ก้มได้นี่วะ มานี่นะ เอางงงงงง เอาเพื่อนเป็นลม เพื่อนเป็นลม เอางงไปเลย โอเค เอางง อืม อืม เอาเอาเอาหาไม่เจอ หาไม่เจอ หลังเข้า อืม เวละ เวละ เอาไม่หลบ ไม่หลบก็หัว พูดเลยอย่าให้ใช้เมาส์ เมาส์นี่นัดเดียวตายแน่นอน รีโหลดแป๊บ อะไรล่ะ ใคร อะไร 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 โผล่มา ขี้หลบว่ะ ฮะ อุ้ย โอ้ยยิงไม่โดน นี่ไง เอางง งงเพื่อนล้ม เอางง โอ้โห เออ ใช้ทนายมาสนุกตรงนี้แหละ ต้องบอกเลยนะว่าสไนเกมนี้ผมชอบจริงๆ อืม มองหน้าทำไมแล้ว โอ้ย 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 ยิงลอดขาเฉย อ๋อ ยิง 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 ไข่ โคตรเกรียนเลยแม่ง ศูนย์พันอ่ะ เอา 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 อะไรเล่าช้าไป เย่ มีหนึ่งตัวผมได้ยินเสียงอยู่อ่ะ ช่างแม่งเถอะ เออ ผมจะโดดไปตรงไหนดี ฮึส อ๋อ เจอตัวแล้ว เปิดไฟเรียก เปิดไฟเรียกแล้วเนี่ย เร็ว ออกมาดิ เห็นแต่แขน บอกว่าเห็นแต่แขนไง เต็มแขนไหมล่ะ เอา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 วะ เอ้ย ออกมาดิวะ เออ เออ นั่นแหละ หืม อุ้ยโอ้โหตอง เวนเนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามี พี ดี เอ ที่เวทอยู่นี่
Engaging P D A.
เอ๊ะอยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ย ว้าว ฮะฮะ ชอบชอบเล่นนะเหรอฮะ อืมมันยิงดักไม่ทันเว้ย นี่ นี่นะ โอ้ไม่ ไม่ไม่ ไอ้ ยิงยากว่ะจอยเนี่ย อ้าวอ้าว ไม่ตายด้วย ขอหัวนิดนึง โอเคเราต้องทำการ ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ โอ้ยแม่งอื้อหือ เวน โอเคโอเค ไหนวะ วะ อืมอืมไม่ต้องซูม โอเค อ๋อที energy แบบเต็มแทบตลอด สบายใจจริงๆ ไปเร็วไปเร็ว อ๋อ ออกมาข้างนอกแล้วนะฮะ สักครู่นะครับผม มา เรามาดูกันเนี่ยว่าโอ้โห โอเคฮะ เมาส์นี่ชอบอยู่ตรงกลางเนาะ โอ้ทหาร อืมมีการเตือนด้วยนะ ฉันจะ ไป อารมณ์แบบไม่สนใจอะไรจะยังไงก็แล้วแต่จะไป ยิงยิงดิยิงดิ ยิงดิ อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนไม่โดนหัว โอ้ยโดนหัว ล่วง เอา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 เมื่อกี้เข้าเป้าพอดีเลยยิงไม่โดนเฉย เข้าเป้าค่ะ อืมเวนนะ อืม อีเวน ไอ้ยิง เวน เออ ตัวหนึ่ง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 โผล่มา โผล่มาดิวะ เอ้ย อืมเวน ไม่นะ เฮ้ยไม่ไม่ตายเหรอ อะไรวะ ใครเอาปืนเลยยิง โอ้ยอย่างไกล ไม่กี่นาย โอเค คือถ้ามีลูกซองนี่กล้าบุกนะเนี่ย ไม่มีลูกซองเราไม่ค่อยอยากจะบุกเท่าไหร่ อันตรายอันตราย นั่นไงเห็นไหม โอเค ดีนะเร็วกว่า ยิงแบบซูม ควิกซูม ตรงไหนวะ อุ้ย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 หืมหืม โอเค โอ้ยแม่งยิงมิสไซล์ใส่เฉย เอ่อน่าจะ โอเค มี ไหวเล่า อืม วู้ หัวข้า ไหนวะ ฮะ ทำไมยุ่งจังเลย ยุ่งจัง อยู่ไหนวะ ขอสักนัดดิ เอ้ย ยังไงดีวะ บุกแล้วกัน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ขึ้นได้ปะ อ้าวสบายแล้ว เอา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 จะเอาวะ ยิงเข้าไป โอเค โอเคครับ เฮ้ยเราขึ้นนี่ได้เว้ยเราขึ้นนี่ได้ อ่า หัน ปุ้ม ปุ้มเฮ้ยได้เล่นแล้วเว้ย ยิงไปดินี่แน่นี่แน่ อะไรอะไรเรา ไหนอยู่ไหน ในนั้นมีคนไหม เราต้องไปยึด อืม อือ เล่นสนุกเลยนะเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราต้องไปแก้เสาก่อน โอเค ทำการแก้เสาสักครู่นะฮะ โอเค นั่นแหละ โอ้ยเห็นเต็ม นะ เสาเดียวรู้เรื่อง โอเค ตรงนู้นมีหนึ่งอัน อยู่ไหนไม่รู้ยิงไปก่อน เอาใครใครใครอยากได้ ใครอยากได้ ว้าว ว้าว ยิงเข้าไป พอเลย โอเค เราลุยเดียว มา รีโหลดกระสุนสองข้างไป อุ้ยอุ้ยยิงยิงยิงจากโคตรเลยเหรอ เอาเอาเอาไม่มีกล่องให้หลบ อืม มา ยิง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  ยิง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  อุ้ย ยิงยิงยิงแล้วยิงแล้ว โอเคออกเลยอ่ะ มา ออกมาดิวะ โอเค โอเค ฆ่าดิ หนีไหมอ่ะฆ่าดิจะจะฆ่า จะจะฆ่าอ้าวเวน จะฆ่าไม่ใช่เหรอ Energy การมาทำไมวะ สักครู่นะครับผม โอเคครับพอดีว่าอ่าที่ต้องทำงี้บ่อยๆนะฮะก็ถ้าท่านผู้ชมสังเกตมันจะมีเหมือนกับว่า จอมันภาพมันกระพริบกระพริบเนาะก็ต้องสลับสลับหน้าจอบ่อยๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะ อุ๊ย อะไรอะไร ร้องเสียงหลงเลย มา รออันนี้อยู่ตั้งนาน โอเค ก็ยังพอได้เหรียญบ้าง บนนั้นมันตายยังวะ อะไรอะไรเราอะไรเรา เฮ้ยเกะกะว่ะ อ้าวอ๋อมันยิงระเบิดไปแล้วเด็ ยิงตัวเองตายชัวร์ตรงนี้ อึส อ่า อะไร อะไรเราบินไปอ้าวไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกแค่กลับไปย้ำ โอเค มองไม่เห็น โอเคครับไป มา เก็บลูกซองไว้เยอะๆนะฮะ จำเป็นเหมือนกัน จริงๆนะพกปืนได้สามอันก็คงพกกันครบอะ ไรเฟิล sniper อ่า shotgun เอ่ย submachine ไอ้ machine gun เอาอีกแล้วอะกับพี่อีกแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวผมทำนี่ก่อนแล้วกัน โอเคครับสักครู่นะครับผม ก็แปลกเนาะว่าเล่นเกมอื่นไม่เป็นและเล่นเกมนี้เป็นอยู่เกมเดียวเองเนี่ย โอเค เฮ้ย ไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหเวแล้วเวแล้ว เวแล้วแล้วเอาไงเนี่ย โอ้โห แล้วอยู่ดีเข้ามาเจออย่างนี้เลยนะ ไม่มีแบบทางเลือกอื่นนะนะ เร็ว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 ล็อกหลบแล้วล็อกหลบ โอเค เอายิง ยิงเร็ว โอเคช็อตดิช็อตดิ ช็อตดิ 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 อะไร มา ออกละ อืมนี่ไง จะบอกว่ามันมีเทคนิคนะฮะหรือสูตรโกง นี่ฮะ เราหลบหลังนี้ได้นะ เปี้ยง มาเนี่ยเอางี้ก็ได้นะ ไม่คิดจะยืนแรกอ่ะ อืมขอคนก่อนแล้วกัน เออขอคนก่อนแล้วกัน ไม่ไหวว่ะ เออ คือบางครั้งมันก็ มากไปปะวะ เอา เออเอา อืม เฮ้ยจะคิดจะระเบิดไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โหเดินมาเตะ โอ้ตายแล้วกู โอ้โหเดินมาเตะเฉย ได้ได้เจอกันได้ โอ้โหแล้วบอสลงมาต่อหน้าต่อตากู โอ้โหหลังแอน โอเคครับผม มา รอบสองแล้วรอบสอง โอเค เรายิงยัดเข้าไป มา มา เออนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ ว้าว นี่แน่ อะไรเล่า บอส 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 เมื่อกี้มาไม่ทันทั้งตัว มาไม่ทันทั้งตัว ไม่เจ๋งจริงนี่หว่า อืม อือ อือ อะไรแวะ อุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ โกงเว้ย โกง โอ้ทุเรศมาก เจ๋งจริงลงมา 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 ลงมาดิ เอาดิ อ้าว อ้าว เอาดิ
Situation critical.
บีบีบีออกแล้ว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  บึ้ม โอเค ชอบนะใช่ไหม กระโดดไปกระโดดมาเนี่ย มา ไปปืนปั๊มเจอกัน มา ยิงยัดยิงยัด ทำไมทำไม อะไรจะสู้ จะสู้ ไอ้น้องเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่ โอ้ โอเคครับ โอ้ mission สองโคตรนานอ่ะ โอเคครับผมค่ากิจไปค่านั่นไปค่านี้ไปเนาะ โอเค ไปดู cutscene ก่อนดีกว่า save success แล้ว
Rick, hand me that wrench.
เล็ก
Got it.
ช่วยฉันหน่อยตรงนี้
Check that out over there.
โอเคครับ
Ah, that doesn't look good.
เช็คตรงนั้นด้วยนะ อืมมันดูไม่ค่อยดีเลย
It's in better shape than I expected.
มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่ฉันคิดมาแล้วล่ะ
The engine's dead. We need to replace it before we can get the trailer running again.
พลัง ไอ้ เครื่องอ่า เครื่องเครื่องยนต์พังไปแล้วอ่ะ
All in good time.
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาแทนที่
Gotta move in first.
มีอะไรดีตลอดนะ ฉันก็เพิ่งเข้ามาตรงนี้แหละ ครั้งแรก
Yuri!
ยูริ
A P D A?
Anything interesting?
พี ดี เอ เหรอ มีอะไรน่าสนใจ แป๊บหนึ่งนะ
I just have to break some encryption.
ฉันเหมือนกับว่าฉันจะพยายามเจาะข้อมูลไป
It's no good. This will take a while.
มันดูไม่ดีเลย มันเหมือน อ๋อ
Nevek.
เนเวกนะฮะ
Yuri.
ยูริ
Oh,
อ๋อ
it's nothing.
ไม่มีอะไรหรอก
All right, try to hurry it up.
โอเค
There might be something about the green eye.
พยายามทำเขาล่ะ เร็วๆหน่อย มันมีบางอย่างที่เราต้องอะไรสักอย่างกลับมาไหมนะ
Wait!
เวน เวน ลม เออ ครับ
The Harmonizer.
อืม
It's a part of your life.
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนาย
That Harmonizer won't work without thermal energy.
Harmonizer จะไม่ work ถ้า ถ้าไม่ทำงานถ้าเกิดว่าเธอ
If it starts to run low,
T Energy หมด
you'll experience searing pain shooting through your body.
อืม
Left that way, it will start to affect your brain, and then
อืม อ่า
death.
อืม มันจะเริ่มค่อยๆทำให้สมองเหมือนกับเสื่อมสลาย แล้วก็เหมือนกับว่า ถ้า T Energy หมดก็คือจะตายอย่างนั้นแหละครับ เขาบอกว่ามันจะค่อยๆส่งผลกับสมอง แล้วก็จะตายไปในที่สุด
Just what the hell is going on?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Explain yourself.
อธิบาย ตัวเองมาสิ
That thermal energy supply is for emergencies only.
T Energy เป็น
What happened to it?
อืม มันเกิดอะไรขึ้นกับมัน
I gave it to Wayne.
ฉันให้มันกับเวนอะ
Yuri,
ยูริ
just who is that guy?
เขาคือใครก็ไม่รู้อะ
You've been hiding something ever since we rescued him.
นายกำลัง ปิดบางอย่าง
But you better tell me.
ที่เพื่อจะช่วยเขา แล้วทำไมนายไม่บอกฉันล่ะ
Now!
แต่นายต้อง บอกฉันเดี๋ยวนี้
If you knew, it might create a rift between you two.
ถ้าเกิดเธอรู้ เธอจะอาจจะ
And it's fast becoming a canyon.
สร้างลิฟต์
How can I trust someone I don't know?
ฉันจะเชื่อคนที่ฉันไม่รู้จักได้ไง
Oh.
อ่า ได้ยินหมดเลย เกาขอโทษ เกาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาเป็นใคร เกาลืมไปหมดแล้ว ความจำเสื่อม
Wayne.
เวน
How's the P D A analysis going?
แล้ว พีดี เอ ประมวลผลเป็นไงบ้าง ประมวลผลต่อไปหรือยัง
Uh, oh, it's done now.
อืม มันเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ
We've updated the map.
ฉันได้อัปเดตแผนที่ไปเรียบร้อยละ
Good.
อืม ดี โอเค ก็ mission ที่สามนะครับผม ก็ไปหาแหล่งพลังงาน จาก Deep Snow Plant อ่า โอเค เป็นแหล่งที่แหล่งอาศัยของอากิตนะฮะ แล้วก็ destination คือ Snow Plant Author ก็คือ Small Algid after โอเค มี แต่ว่ามีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเนาะ โอเค ก็ตามนั้น part นี้ผมอาจจะแบ่งเป็นส่วนสองส่วน ต้องบอกว่ามันยาวมากไปจริงๆ ห้าสิบกว่านาที ผมก็จะแบ่งเป็นสองแล้วกันเนาะ ก็เป็น สองจุดห้า กับ สอง เหมือนเดิม ผมทำเหมือนเดิมแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook โอเค ไว้เจอกัน part หน้าครับผม See ya!